ลูกหายใจครืดคราดมีน้ำมูกเป็นหวัด วิธีที่ปลอดภัยและได้ผลที่สุดนะคะสำหรับ baby เลยนั่นก็คือน้ำเกลือพ่นจมูกค่ะ เนื่องจากว่าน้ำเกลือพ่นจมูกเองนะคะ จะช่วยทำให้น้ำมูกที่เหนียวและแข็งนะคะ นิ่มอ่อนตัวขับออกได้ง่ายมากขึ้น ลูกพ่นก่อนกินนมก็จะหายใจโล่งกินนมได้ดีพ่นตอนก่อนนอนนะคะ ลูกก็จะหายใจโล่งนอนหลับได้ดีมากขึ้น ดังนั้นน้ำเกลือพ่นจมูกนะคะ มีติดบ้านไว้อุ่นใจได้ใช้แน่นอนค่ะแม่ และหวัดกับเด็กนะ เป็นสิ่งที่ต้องเจอนะคะ น้ำเกลือติดบ้านไว้ยังไงก็ได้ใช้แน่นอนนะคะ จะใช้เป็นน้ำเกลือนะคะของ Tiny Nose นะคะ ขวดฝาขาวแบบนี้เหมือนกันกับแม่โบก็ได้นะคะ ใช้งานง่ายเปิดฝานะคะ กดลงไปตรงๆฝอยน้ำเกลือนะคะ ก็จะพุ่งขึ้นมาแบบนี้ ฝอยละอองนะคะ นุ่มละมุนนะคะน้องไม่เจ็บไม่แสบไม่สำลักไม่ทำให้ลูกตกใจนะคะพ่นได้บ่อยครั้งเนื่องจากว่าเป็นน้ำเกลือไม่ใช่ยานะคะพ่นก่อนกินนมน้องก็จะกินนมได้ดีมากขึ้นนะคะ เพราะว่าหายใจโล่งขึ้นเนาะพ่นตอนก่อนนอนนะคะ หายใจได้โล่งหายใจได้ดีนะคะ น้องก็จะนอนหลับสนิทได้ดีมากขึ้น ใช้ได้กับลูกนะคะ ที่อายุตั้งแต่ 1 เดือนขึ้นไป หลังจากที่เปิดใช้งานแล้วนะคะเนาะเก็บได้ 1 เดือนนะคะ หัวพ่นถอดออกมาล้างทำความสะอาดนะคะ แล้วก็อบฆ่าเชื้อด้วยเครื่องอบ UV นะคะ แล้วก็เอามาต่อนะคะ แล้วก็กดพ่นนะคะ ใช้งานได้ต่อดังเดิมนะคะ กดได้เลยนะคะที่ตะกร้า TikTok Shop ของแม่โบนะคะ หรือว่ากดได้ที่บ้านฟ้า Tiny Nose ค่ะ